พัน สองพัน สองพัน
เฮ็ดหยังสองพันนะเฮ้ย มื้อนี้ประเพณีแห่เขยน้าบ่าวเนาะ ทางบ้านหนองโบเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อันนี้ก็บ้านเจ้าของช่อง YouTube นี่แหละ เบิ่งสภาพทางบ้านเฮาก็ธรรมดาบ้านเมืองบัดนี้เนาะ อันนี้สโมสรเอ้ยป้อมยามบ้านอันนี้สโมสรบ้าน แห่เขยน้าบ่าวเนาะมื้อนี้เนาะน้าบ่าวโน่น อืม ถ้ากล้องบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่ากล้องก็ราคาธรรมดาเนาะถ้าจะสร้างสองซื่อเนาะ ระบบกันสั่นก็บ่มีเนาะกล้องเฮาก็ได้ มีแต่ว่าถ่ายได้ละถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้อ้ายใหญ่พอโคในมือสังหารโดยเฉพาะนี่ผู้เสื้อดำเสื้อลายนี่ อันนี้ ผู้นี้สร้างคุมตู้เฮาเนาะโดยเฉพาะ อันมือเทเสาเนาะหมอค้างสร้างคุมตู้นะ ไปเบิ่งบรรยากาศ กล้องกับบ่แจ้งเนาะ เบิ่งประเพณีการต้อนรับว่าสิเป็นแนวเลอพี่น้องเฮา มันสิวุ่นวายส่ำเลอว่าซั่น ตอนนี้ต้องมีการต้อนรับแล้วมี มีหยังวะเปิดประตูต้องมีซองเคาะแซ่ก็อีสักสักอย่างนี่แหละ นี่ก็เป็นทางผ่านเฮาเรียบร้อยเนาะ ปกติต้องมีเหล้างัดเหล้างัดจ้อกันปกติแต่อันนี้ผิดปกติไปหน่อยนึง เหล้ามีหลายว่าซั่น อันนี้ สร้างใหญ่เทเสาเฮาประจำบ้าน บ้านเฮานี่แหละบ้านหนองโบนี่แหละ ได้เสาไปได้สร้างได้หมดนี่อันนี้พ่อบ้านอันนี้พ่อบ้านใหญ่เฮา <laughs> อันนี้โต๊ะตั้งกันกันเองเนาะพี่น้องเฮาเนาะ เฮาไปเบิ่งบรรยากาศในงานกันเลย ว่าสิเป็นแนวเลอ
ไปซดน้ำร้อนนี่ก่อนเต
ขอตั้ง เครื่องเสียงเก็บห้าเก็บสิบเนาะ บรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้ อันนี้หัวหน้าใหญ่ของเฮานี่ กินแบบจิบๆเนาะ <laughs> ยกไปยกเนาะ เบก็ของธรรมดา เบลาว นี่เนาะเบลาวเนาะ อย่างนี้เขากินคักต้องเบลาวแอวนึงเนาะ เออกล้องมีโฟกัส แอวหนึ่ง เบลาวแอวหนึ่งตัวนี้ กินแซ่บขนาดเนาะพี่น้องเอา เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในวิธีการโคตตีนเคยได้ประมาณเนาะ